สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลุ่มพวกเราจะพามาเรียนรู้เรื่อง การจัดการโครงการ การจัดการโครงการนะคะ การจัดการโครงการที่ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น บ่งชี้การประยุกต์ใช้ความรู้กระบวนการทักษะเครื่องมือ และเทคนิคที่เหมาะสมสามารถทำให้โครงการประสบความสำเร็จได้ บทความนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป และเป็นวิธีการปฏิบัติที่ดี ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปหมายถึง การนำความรู้และวิธีการปฏิบัติไปประยุกต์ใช้จัดการโครงการโดยทั่วไป วิธีการปฏิบัติที่ดี หมายถึงมีข้อตกลงกันทั่วไปว่าการนำทักษะเครื่องมือและเทคนิคเหล่านี้ไปใช้งานสามารถเพิ่มโอกาสความสำเร็จของโครงการได้ค่ะ ต่อไปมาฟังความหมายของโครงการนะคะ โครงการหมายถึงการดำเนินการชั่วคราวเพื่อสร้างสินค้า บริการหรือผลอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมีกำหนดการเวลาเริ่มและเวลาจบหรือแล้วเสร็จ เวลาสิ้นสุดโครงการจะเกิดขึ้นเมื่อโครงการใกล้บรรลุเป้าหมายหรือถูกยกเลิกไป เมื่อเห็นว่าไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ หรือเป้าหมายไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ช่วงเวลาชั่วคราวหมายถึงห้วงเวลาอันสั้น โดยปกติแล้วไม่หมายความรวมถึงเวลาของผลิตภัณฑ์ บริการ หรือผลที่ได้จากของโครงการ โครงการส่วนใหญ่ต้องการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของโครงการ ตัวอย่างเช่น โครงการสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ ต้องมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สื่อถึงศตวรรษที่ผ่านมาในอดีต โครงการสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นส่วนประกอบชิ้นหนึ่งของอุปกรณ์ใด ๆ หรือเบ็ดเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานด้วยตัวของมันเอง โครงการสามารถเพิ่มฟังก์ชันทางธุรกิจ เพื่อสนับสนุนการผลิต หรือการกระจายสินค้า และโครงการสามารถสร้างผลขั้นสุดท้ายในรูปแบบเอกสาร เช่น การทำโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถนำมากำหนดทิศทางในปัจจุบัน หรือกำหนดกระบวนการใหม่เพื่อประโยชน์ต่อสังคมค่ะ การจัดการคืออะไร การจัดการคือการประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะ เครื่องมือ และเทคนิค การทำกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ การบริหาร การจัดการโครงการสามารถทำได้โดยการบูรณาการประยุกต์ใช้ กระบวนการบริหารการจัดการโครงการทั้ง 42 กลุ่ม อย่างสมเหตุสมผล โดยการแบ่งเป็น 5 กลุ่มกระบวนการคือ 1. การกำหนดค่าเริ่มต้น 2. การวางแผน 3. การดำเนินการ 4. การตรวจสอบและควบคุม 5. การปิดกระบวนการ การจัดการโครงการแบ่งเป็นแต่ละประเภทดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ 2. กำหนดเรื่องที่จำเป็นต้องดำเนินการทั้งหมด หัวข้อที่เป็นกังวล และความคาดหวังของแต่ละกระบวนการตามที่ได้วางแผนไว้ และตัวชี้วัด 3. สร้างดุลยภาพความสำเร็จของโครงการตามองค์ประกอบดังนี้ ขอบเขต คุณภาพ กำหนดการ งบประมาณ ทรัพยากร ความเสี่ยง โครงการแต่ละโครงการจะมีข้อจำกัดที่มุ่งเน้นเฉพาะข้อที่ผู้จัดการโครงการเห็นว่ามีความจำเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยเหล่านี้คือ ถ้ามีปัจจัยหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ปัจจัยอื่นได้รับผลกระทบ และเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วย ตัวอย่างเช่น หากทำให้การกำหนดการสำเร็จของโครงการสั้นลง จะเป็นการเพิ่มงบประมาณสำหรับทรัพยากร จึงจะทำให้ปริมาณงานเท่าเดิมสำเร็จได้ในเวลาที่สั้นกว่า หากไม่สามารถเพิ่มงบประมาณได้ ขอบเขตหรือคุณภาพอาจลดลง เพื่อให้โครงการสำเร็จไปด้วยงบประมาณเท่าเดิม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของโครงการอาจมีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากเดิม ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญที่สุด ทำให้โครงการเกิดความท้าทายยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงความต้องการของโครงการอาจทำให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ผู้ทำโครงการต้องสามารถเข้าใจสถานการณ์เพื่อสร้างความสมดุลให้โครงการสามารถสำเร็จได้ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทำให้การวางแผนโครงการต้องได้รับการทบทวนแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอย่างระมัดระวังตลอดวัฏจักรของโครงการทำให้เกิดการทบทวนและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จนได้แผนงานที่มีข้อมูลรายละเอียดมากขึ้น มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น และมีความแม่นยำสูงขึ้น ถูกนำไปใช้สำหรับการดำเนินโครงการ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโครงการ การบริหารจัดการโครงการและการจัดผลงาน ในองค์กรการจัดการโครงการขนาดใหญ่ จะมีการระบุการจัดการโครงการไว้อย่างเป็นขั้นตอนในโปรแกรมการจัดการและการจัดการผลงานค่ะ กลยุทธ์ขององค์กรและลำดับความสำคัญถูกเชื่อมถึงกันและมีความสัมพันธ์กันระหว่างผลงานสะสมกับโปรแกรม และโปรแกรมกับเอกลักษณ์ของโครงการ การวางแผนองค์กรส่งผลไปยังโครงการในรูปของแบบการจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งขึ้นอยู่กับความเสี่ยง ฐานะทางการเงิน และแผนกลยุทธ์ขององค์กร การวางแผนองค์กรสามารถวางแผนการเงินหรือการสนับสนุนองค์ประกอบโครงการได้โดยตรง ขึ้นอยู่กับลักษณะความเสี่ยง ความจำเพาะของธุรกิจ หรือเป็นโครงการประเภททั่วไป เช่น โครงสร้างพื้นฐานและการปรับปรุงกระบวนการภายในองค์กร การจัดการงานสะสมนะคะ ผลงานสะสมหมายถึงการรวบรวมโครงการ โปรแกรม และงานที่เกี่ยวข้องเข้าไว้ด้วยกันทำให้บริการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อความสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของธุรกิจ โครงการหรือโปรแกรมอาจไม่จำเป็นต้องเป็นอิสระต่อกัน หรือมีความสัมพันธ์กันโดยตรง ตัวอย่างเช่น โครงการพื้นฐานหนึ่งถูกสร้างขึ้นโดยจุดประสงค์เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดจากการลงทุน อาจบรรจุเข้ากับผลงานสะสมซึ่งประกอบด้วย น้ำมันและก๊าซสำหรับพลังงานไฟฟ้า น้ำ ถนน ราง และสนามบิน อาจเลือกจัดโครงการที่มีความคล้ายกันเข้าเป็นโปรแกรมเดียวกัน เช่น จัดกลุ่มโครงการที่เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าเข้าด้วยกัน เป็นโปรแกรมการจัดการด้านพลังงาน เช่นเดียวกับโครงการเกี่ยวกับน้ำ อาจจัดให้เป็นโปรแกรมการจัดการน้ำ การจัดการงานสะสมหมายถึง การรวมผลงานสะสมตั้งแต่หนึ่งอย่างหรือมากกว่าเข้าด้วยกัน และบริการจัดการเป็นศูนย์กลางซึ่งประกอบด้วย การระบุเอกลักษณ์ การระบุลำดับความสำคัญ การอนุมัติ การจัดการ และการควบคุมโครงการ โปรแกรม และงานอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ ไปเรามาดูว่าแต่ละหน้าที่มีความสำคัญอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอบเขต โครงการนะคะ มีการกำหนดเป้าหมาย เพื่อพัฒนากระบวนการตลอดวัฏจักรโครงการ ส่วนโปรแกรมมีขอบเขตกว้างกว่าและระบุผลงานที่มากกว่า ผลงานมีการระบุขอบเขตของธุรกิจ ซึ่งเปลี่ยนแปลงตามเป้าหมายขององค์กรค่ะ การเปลี่ยนแปลง โครงการ ผู้จัดการโครงการคาดหวังให้การเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใต้การจัดการและควบคุมได้ โปรแกรม ผู้จัดการโปรแกรมต้องคาดหวังการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก พร้อมกับเตรียมการจัดการผลกระทบ ผลงาน การจัดการผลงานพิจารณาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในภาพรวม การวางแผนนะคะ โครงการจัดการโครงการใช้ข้อมูลระดับสูง เพื่อวางแผนรายละเอียดโครงการตลอดช่วงอายุโครงการ โปรแกรม ผู้จัดการโปรแกรมพัฒนาแผนโปรแกรมทั้งหมดและสร้างแผนระดับสูง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับวางแผนรายละเอียดในระดับองค์ประกอบ ผลงาน ผู้จัดการผลงานสร้างและรักษากระบวนการที่จำเป็นรวมถึงสื่อสารให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ การจัดการนะคะ โครงการผู้จัดการโครงการจัดการทีมให้ทำงานบรรลุผลตามเป้าหมาย ส่วนโปรแกรม ผู้จัดการโปรแกรม จัดการทีมงานและผู้จัดการโครงการให้วิสัยทัศน์ และความเป็นผู้นำ ผลงาน ผู้จัดการผลงาน จัดการหรือประสานงาน การจัดการผลงานค่ะ ความสำเร็จ โครงการประเมินความสำเร็จด้วยผลิตภัณฑ์และคุณภาพของโครงการ งบประมาณ และความพึงพอใจของลูกค้า โปรแกรมประเมินความสำเร็จด้วยขีดความสามารถที่สามารถทำได้ตามผลประโยชน์และความจำเป็น ผลงานวัดความสำเร็จศักยภาพของแต่ละองค์ประกอบ ผสมผลสำเร็จไปในทิศทางเดียวกัน และสุดท้ายนะคะ พิจารณาวิเคราะห์ โครงการผู้จัดการโครงการติดตามและควบคุมงานการผลิตสินค้าหรือบริการ ผลที่ต้องการได้รับ โปรแกรมผู้จัดการโปรแกรมตรวจติดตามกระบวนการของแต่ละองค์ประกอบของโปรแกรม เพื่อให้แน่ใจว่าผลงานโดยรวมเป็นไปตามเป้าหมาย ทั้งกำหนดการงบประมาณและประโยชน์ที่พึงได้รับ ผลงาน ผู้จัดการผลงานติดตามศักยภาพให้ไปในทิศทางเดียวกัน และติดตามดัชนีมูลค่าค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องการจัดการโครงการ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ